พี่เอิร์ธคะเป็นไงคะกับงานวันนี้ ในฐานะพรีเซนเตอร์คนแรกของ
งงเลย
HLA ไทย
<laughs> ก็ดีใจมากๆครับที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์คนแรกในประเทศไทยของให้กับแบรนด์ HLA ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแต่งตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วพอได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของเขาก็ดีใจมากๆครับ แล้วเขาไม่ได้มีแค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะเขายัง worldwide ด้วยเอเชียเขาเก็บหมดเลย
แล้วก็ถือว่ารอบนี้ก็มาเปิดสาขาใหม่ที่นี่ด้วย
ครับ ใช่ครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
กับกิจกรรมในวันนี้นะคะ มีหลายอย่างเลยทั้งร้องเพลงทั้งเล่นเกมกับแฟนๆ
กิจกรรม อ๋อ วันนี้ได้เจอแฟนคลับครับแล้วก็ได้มีการเล่นเกมด้วยแล้วก็ร้องเพลง2เพลงแล้วก็ได้มีการเดินแบบด้วยก็ถือว่าเป็น ประสบการณ์ใหม่ๆปกติแล้วผมจะไม่ค่อยเดินแบบเท่าไหร่แต่ครั้งนี้เป็นเหมือนแบบในรอบหลายปีเลยมั้งที่เราได้เดินแบบอย่างเงี้ยก็ดีใจมากๆครับ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่แปลว่าแม่
ได้ หล่อมาก
ขอบคุณครับ
เหมาะกับชุดกับเอาลุควันนี้
เออ ขอบคุณครับผม
เนาะแต่ปกติพี่เอิร์ธแต่งตัวสไตล์ไหนอะ
แต่งงานเลยเหรอ
แต่งตัว
อ๋อ แต่งตัวปกติเป็นแบบ feel แบบ American boy ถ้าเป็นเวลาออกจากบ้านนะเวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็จะเป็นง่ายๆเสื้อยืดแบบตัวใหญ่ๆหรือว่าสเวตเตอร์ตัวใหญ่ๆแล้วก็กางเกงขาสั้นถุงเท้ายาวอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นแบบออกงานก็จะเป็นแบบแนวนี้เลยใช่ก็เป็นแบบเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อยืดแล้วก็สแล็กรองเท้าผ้าใบ อะไรเงี้ยก็ ง่ายๆผมใส่เยอะไม่ค่อยได้บางที
ทำไมอ่ะ
ไม่มั่นใจ
เนาะ
เรียบมาเรียบอะไรนะน้อยแต่มากเรียบตะโก้ high fashion
เออ
ครับ
เนาะแล้วเมื่อกี้ที่ในเกมที่สองเนาะแบบมีชุดที่เลือกอย่างเงี้ยนี่คือพี่เอิร์ธเลือกเองเลยไหมคะ
เลือกเองเพราะว่าตอนแรกอ่ะเขาจะให้ไปเลือกที่ร้านผมก็ตอนนั้นเราไม่ว่างผมก็เลยให้ทีมงานอ่ะส่งรูปมาว่าอยากได้ชุดไหนชุดไหนอะไรเงี้ยผมก็จิ้มจิ้มจิ้มไปว่าเดี๋ยวอันนี้ขึ้นเวทีนะเอาขึ้นเวทีอะไรเงี้ย
เลือกเองเลยอะไรเองเลยเป็นตัวเราที่สุดเลยเนาะเออเนาะงั้นให้พี่เอิร์ธฝากแบรนด์นี้หน่อย
ใช่ ใช่ครับ ก็ยังไงขอฝากด้วยนะครับกับแบรนด์ HLA นะครับผมบอกเลยว่าเสื้อผ้ามีหลายรูปแบบมากทั้งเรียบหรูแล้วก็แฟชั่นแล้วก็วัยรุ่นเนี่ยมีหมดเลยนะครับก็ถ้าใครอยากลองหรือว่าอยากมา fitting ก็ได้ที่ทุกช็อปเลยนะผมมีหลายสาขาเลยนะครับผมกับ HLA ครับ
พี่เอิร์ธพูดถึงผลงานพี่เอิร์ธเนาะวันพรุ่งนี้ EP แรก
อะไรออกพรุ่งนี้หนังสือรุ่นพลอยพลอย Yearbook
อืม
ก็ถือว่าปิดกล้องแล้วเรียบร้อยพรุ่งนี้พรุ่งนี้ on air แล้วก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า ทุกคนจะชอบไหมอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวแล้วพวกเราชอบกันทั้งทีมงานทั้งนักแสดงเองกับ joy มาก ที่สำคัญผมแอบเล่านิดนึงคืออยู่กองเนี้ย ไม่ได้ปล่อยให้หิวเลยเพราะว่าอาหารอร่อยมาก ผมกิน3มื้อทุก3มื้อเลยปกติผมอะเวลาทำงานอะจะกินน้อยแต่อยู่กองเนี้ยกินเยอะมาก
แล้วยังไงคะในบท ชนะของเราเป็นยังไง
ใช่บททับชนะอ๋ออันนี้บทแล้วเนาะโอเคตะกี้แบบไอ้นี่หน่อย
พอแล้วพอแล้ว
ทับชนะก็ ถ้าถามว่า character เป็นยังไงก็เป็นคนที่กวนๆครับแล้วก็ รักเพื่อนแล้วก็เป็นคนที่ รู้สึกว่าชอบความถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นไม้เหมือไม้เบากับนางเอกก็คือทิพนารีนั่นเอง
อืม
พลอยอะไรพลอยกิจ
เออ
ใช่ซึ่งเรื่องนี้โอ้โห
กี่พลอยกี่พลอย
นักแสดง5พลอย
อ๋อ
พลอยกิจพลอยสวยพลอยแสบ
เออ
พลอยอะไรพลอยจาง
เออ
แล้วก็พลอยอะไร มีพลอยอะไรอีกแม่ เจมมี่อ่ะ
พลอยเน
พลอยเนิร์ด
เออ
ใช่พลอยเนิร์ดมี5พลอยพระเอกก็มีม่อนแล้วก็มีทอยแล้วก็มีเอิร์ธแล้วก็มีจุงแล้วก็มี
เออ
เจมมี่
อ่า
ต้องรอดู
ซึ่งเราจะเป็นพลอยไหนให้ติดตาม
อะไรนะครับ
เราจะคู่กับพลอยไหนให้ติดตาม
ทุกคนรู้แล้วแม่
อ๋อ
ใช่
แม่ไม่รู้แม่ไม่รู้
ใช่ ครับ
หลายพลอยแม่งงหลายพลอยแม่งงนิดนึง
ครับชนะคู่กับพลอยกิจครับผมแต่อาจจะเป็นคู่ที่แบบงงๆนิดนึงเพราะว่า
เออ ทำไมแม่งงด้วย
อย่างที่บอกไปว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากัน
อ่า
ก็ต้องรอดูว่าจุดจบของเขาจะจุดจบว่ะ
เออ
ending ของเขาจะเป็นยังไงต้องรอดูนะครับผมพลอย Yearbook ครับหนังสือรุ่นพลอยฝากด้วยนะจ๊ะพรุ่งนี้ on air เป็นตอนแรกนะครับ
เออเนาะอ่ะก็ล่าสุดเนาะ LOL รอบแรกโซเอาเออตอนนี้รอบสองใช่รอบ
โซเอา เรียบร้อยแล้ว 18 พฤษภาโซเอาเรียบร้อยแล้วตอนนี้เปิดขายบัตรวันที่19 พฤษภาคมครับผมเปิดขายบัตรเรียบร้อยแล้วก็อยากให้ทุกคนมาดูกัน
อืม ยังไงยังไงแล้วของเรามีเรื่องของเรื่อง
ของเราบอกเลยว่าเป็นวาไรตี้
เออ
มีทุกรสทุกชาติทุกรสชาติแน่นอนทั้งโอ้สนุกซึ้ง
เออ เออ
มาหมด
เออ
ก็อยากให้ทุกคนมาจอยกันครับเพราะว่าอย่างเอิร์ธคุยกับมิกเนี่ยว่าอยากให้ทุกคนมาแบบว่า ไม่อยากให้มาแบบว่าเฮ้ยดึงดราม่าเพราะปกติเราเอิร์ธจะแบบ feel แบบว่า นิ่งๆเรียบๆแล้วก็มีแบบกินใจอะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้บอกเลยว่าทุกคนต้องม่วนกับเราแน่นอน
เออเนาะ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 อ่ะแล้วก็
ครับ
นอกจากLOL แล้วเนาะเร็วๆนี้พี่เอิร์ธจะได้ไป fan meet ที่ยุโรปด้วย
สิ้นเดือนนี้ไปอิตาลีครับไปกับเฟิร์สข้าวตังด้วย
อืม
ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน ผมรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่แล้วเหมือนกันปีที่แล้วกับปีนี้เป็นปีที่ได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้ไป fan meet ต่างประเทศที่เราไม่เคยไปได้ทำอะไรสิ่งที่เราไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันแต่อิตาลีเนี่ยผมไม่เคยไปเลยนะ ผมต้องรอดู ลองดูสักครั้งหนึ่งว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ความพิเศษล่ะ
ความพิเศษ ยังคุยกันอยู่ครับยังไม่ตกลงว่าจะเอาเพลงอะไรอะไรเงี้ยแต่ก็แน่นอนแหละมันต้องเพลงขายปะ เป็นเพลง signature ของเอิร์ธมิกก็ต้องมาแล้วทางข้าวตังเฟิร์สข้าวตังด้วยอะไรเงี้ยครับผม
เออ แล้วจริงๆเพลงที่โชว์ในวันนี้ก็มันนะ
<laughs> ขอบคุณครับ LYKN หรือว่า
ใช่ไหม
The Earth
พี่เอิร์ธสิ
โอเค ก็ ที่อยากเลือกเพลงสายตาโกหกไม่เป็น เพราะว่าไม่ได้ร้องเพลงนี้มานานแล้ว ก็เผื่อคนจะคิดถึงกันก็เลยอยากร้องเพลงนี้คือสายตาโกหกไม่เป็นครับ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งเพลง เอาเลยไหมของข้าวตัง ทุกคนก็อยากฟังเพลงนี้เหมือนกัน ปกติเราจะร้องเพลงนี้ในต่างประเทศ แต่อันเนี้ยเรามาร้องที่ประเทศไทยเพราะว่าเราดูในโซเชียลว่าเมื่อไหร่พี่เอิร์ธจะร้องเพลงนี้ในประเทศของฉันคะ
เออ เออ
นี่คือครั้งแรกที่ร้องในประเทศไทย ก็ทุกคนก็น่าจะได้ฟังกันแล้วนะครับผม
แฟนชื่นชอบนะทั้งสองเพลงเลยเนาะ
โอ้ขอบคุณครับ
อ่าพี่เอิร์ธอีกไม่นานอาทิตย์หน้า
ครับผม
สงกรานต์แล้วพี่เอิร์ธมีแผนไปที่ไหน
สงกรานต์ทำงานครับ ทำงาน
โดยปกติเราทำงานสงกรานต์ตลอดเหรอ
ปกติแล้วไม่ค่อยทำงานสงกรานต์ครับ แต่อันนี้ก็เป็นปีแรกเหมือนกันที่เราทำงานวันสงกรานต์อย่างที่บอกไปว่า2 ปีที่ผ่านมาคือได้ทำอะไรสิ่งใหม่ๆอะไรเงี้ยอย่างเช่นปีนี้ก็ปกติแล้วผมจะไม่ทำงานสงกรานต์แต่ปีนี้เป็นปีแรกที่ทำงานสงกรานต์แล้วเจอกันนะจ๊ะ
เออ
เออแล้วหลังจากนั้นก็หยุดยาวอยู่บ้านครับ
<laughs> เนาะถ้าอย่างนั้นเอาอวยพรปีใหม่แฟน
ครับผม ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับการปีใหม่ไทยปีนี้นะครับผมวันสงกรานต์นะฮะถ้าใครไปเดินทางออกจากต่างจังหวัดนะครับผมก็ขอให้ทุกคนขับรถดีๆนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนมีเงินมีทอง แล้วก็มีความสุขมากนะครับผมสงกรานต์ปีนี้ขอให้เฮงๆครับ
อ่ะพี่เอิร์ธสุดท้ายแล้วเนาะฝากแบรนด์แล้วก็ฝากคอนเสิร์ตของเรา
โอเค
LOL ด้วยเรามีบัตร
อ๋อได้ครับผม ครับยังไงก็ผมขอฝากแบรนด์เสื้อผ้านะครับ HLA ครับบอกเลยว่ามี ทุกแฟชั่นแน่นอนทั้งเรียบหรูวัยรุ่นอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนได้ลองได้ fitting กันดูนะครับผมเพราะว่าของเขาเสื้อผ้าเขาดีจริงๆครับก็ฝากด้วยนะฮะ HLA ครับแล้วก็ LOL ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 18 19 พฤษภาคมนี้ก็อยากให้ทุกคนมาจอยกันมาร่วมสนุกกันนะครับบอกเลยว่าทุกคนน่าจะไม่เคยเห็นในสิ่งที่ทุกคนแบบว่า เคยเห็นแน่นอน ต้องมี special แน่นอนทั้งคู่เอิร์ธเองแล้วก็คู่อื่นด้วย ก็ฝากด้วยนะครับ LOL ครับ
บัตรยังมีขายเนาะบัตรยังสอง
อะไรนะยังมีรอบสองยังมีขายครับผม ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
เออ